สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้านะครับ ตอนนี้ผมเดินทางมาถึงที่อำเภอทับสะแกจังหวัดประจวบนะครับ ก็เดี๋ยวจะแวะกินข้าวนะครับ ที่อำเภอทับสะแกแล้วก็จะเดินทางต่อนะครับ ร้านนี้เขาเหมือนกับเป็นข้าวแกงท้องถิ่นนะครับ ที่ทับสะแกนะเฮ้ยผมขี่มาแล้วน่าสนใจมากเลยครับไปเดี๋ยวผมพาไปชมครับ เจ๊ติ๋วข้าวแกงท้องถิ่นนะครับ ทับสะแกนะครับ ข้าวแกงทับสะแกโอ้โห
ใช่จ้ะใช่ใช่
น่ากินมาก อันนี้ปลาอะไรครับ
ปลาข้างคลองแรกค่ะผัดพริกแกงจ้ะ
คนครับกับข้าวร้านนี้นะผมบอกเลยว่าโคตรน่ากินแล้วเขาทำสดใหม่ เฮ้ย คือผม น่ากินมากไปดูลองดูกับข้าวเขาเยอะมากวันนี้เป็น อันนี้เป็นหมูทอดเลยครับ
ไก่ค่ะ
ไก่
อันนี้ชูชีปลาทูจ้ะ
อันนี้ปลา
นี่แกงมะเขือหมู
นี่ชื่อร้านอะไรนะครับ
ร้านข้าวแกงเจ๊ติ๋วจ้ะ
เจ๊ติ๋วใช่ไหมทับสะแก
ใช่ใช่ใช่
น่ากินมากๆเลยอ่ะ อันนี้ก็จะเป็นปลาดุก
ปลาดุก นี่แกงส้มผักบุ้ง
ต้ม ไข่พะโล้
ไข่พะโล้แกงเนื้อ
แกงเนื้อเหรอครับแกงเนื้อ
ต้มข่าไก่ค่ะ
ต้มข่าไก่ อันนี้ปลา
อ๋อน้ำผัดปลา
เอาปลาเนี่ยใส่จานมาได้ครับ
ได้ค่ะ
ใส่จานมา ทุกคนกับข้าวเขาน่ากินทุกอย่างเลยครับปลานี่น่ากินมาก
ใช่ค่ะ
ไม่ต้องเยอะหรอกพี่
จ้ะเอาแค่กินคนเดียวเนาะ
นะครับคนเดียวครับ แล้วก็เอาราดข้าวเป็นปลาดุกเนี่ยก็ได้ครับ
ได้ค่ะเอาน้ำไหมคะ
เอาไม่เอาน้ำก็ได้ครับ
น้ำมันไม่เอานะ
น่ากินมากเลยร้านนี้ แล้วก็ไข่พะโล้ครับ
ค่ะ
ไม่เอาน้ำนะครับ
ก็อันนี้นะคะ
เมื่อกี้ผมเห็นแกงเนื้อน่ากินมากเลยเดี๋ยวผมจะเอาข้าวเลยทุกคนเอาข้าวเลยนะไปเพิ่มแกงเนื้อกิน3อย่างเลยครับทุกคนมันกับข้าวเขาน่ากินมากเลยนะแต่ผมเพิ่มเนื้อได้ไหมครับ
ได้ได้ได้
เอาใส่ไปเลยในนี้แหละ ไม่ต้องเยอะนะครับอันนี้เดียวพอ
ไม่เอาน้ำไหมคะ
ไม่เอาครับ แกงเนื้อน่ากินมาก ขอบคุณนะครับ
จ้า
โอ้ทุกคนครับกับข้าวเช้านี้ที่ทับสะแกนะครับ อาหารเขาเป็นอาหารพวกแกงใต้พื้นท้องถิ่นนะทุกคน ร้านเขาแบบดีมากเลยครับเดี๋ยวผมก็ขออนุญาตกินข้าวก่อนนะครับโอ้ยแต่ดูแล้วน่ากินมากๆเลยเดี๋ยวลองชิมดูก่อนนะครับเป็นไงบ้าง แกงเนื้อแกงเนื้อ เฮ้ย แกงเนื้อครับก็อร่อยเลยทุกคน นี่ปลาครับปลาทอดอ่ะไอปลาเงี้ยผมชอบกินมากนะ เฮ้ย น้ำพริกเขาโคตรอร่อยเลย ครับแล้วก็ฝากข้าวแกงที่ทับสะแกนะครับร้านเจ๊ติ๋วนะครับใช่ไหมเจ๊ติ๋วทับสะแกนะทุกคนเขาจะอยู่ติดกับถนนเพชรเกษมเลยครับเราสามารถมาจอดรถแล้วกินได้เลยนะร้านนี้ผมบอก confirm นะครับว่าอร่อยจริง ขี่ผ่านมาก็ลองเข้ามาดูได้นะครับอาหารเขาเยอะแยะมากมายครับ มันเป็นอาหารท้องถิ่นของภาคใต้นะครับโอเคครับแล้วเดี๋ยวเจอกันครับที่คลิปต่อๆไปสวัสดีครับ